สี่ประตูเกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน มีไหมครับเสี่ยยะ
ZP ด้วย
ZP ด้วย
เออ
มีไหม
มีเออเออไอไอคอมเมนต์นี่เสี่ยยะจำได้นะครับ
<laughs> เออ
คอมเมนต์มาแต่โดนเติบแล้วนะครับ แล้วรถคันนี้ก็มีมาแต่โดนแล้วเสี่ยยะบ่มีเวลามาอัดรีวิวให้นะครับมื้อนี้เดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งนะสี่ประตู ZP ตัวท็อปเครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะตัวนี้เป็นตัวยกสูงด้วย จัดทรงยีราฟแคะตัดขาแกนแฮนด์แกนเลยพี่น้องครับ เบิงบอออกเลยพี่น้องกับตัวนี้เลย ปีอะไรนะแต่กี้ขอปี
ยี่สิบสาม
ตรงเป๊ะอ่าเอาอะไรนะสี่ประตู
สี่ประตู
ตรงเป๊ะเกียร์อะไร
ธรรมดา
ตรงเป๊ะเครื่อง
สามพัน
ตรงเป๊ะอ่าคันนี้เลยมาดูมาดูนะครับรอรอคันนี้เป็นสี่ประตู ZP ปี สองพันยี่สิบสาม นะเครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาตรงตามที่ลูกค้าขอมาเลยนี่เบาะหนังอ่าเกียร์ธรรมดานะครับผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะแล้วไมล์น้อยมาก สองหมื่นสี่พัน โล เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลปี สองพันยี่สิบสาม นี่สวยๆเลยนะครับกระบะไลเนอร์ตัดขอบโรเตียยีราฟแคะเรียบร้อยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่ชัด ZP ชัดเจนโกหกกันไม่ได้มีสติกเกอร์บอกนะครับผมนะโกหกได้จริงไหมมาดูนี่นี่แอร์หลังนะสติกเกอร์ใครก็ติดได้นี่แอร์หลังมีเบาะหนังมีแล้วมาดูเบาะตัวนี้มันมียี่ห้อของมันถ้าเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเบาะมันจะเป็นมียี่ห้อนี้เลยคูแม็ก
แต่ว่า
อ่าอะไร จะถามว่ายี่ห้ออะไร
อืม
อ่าคูแม็กอ่านว่าคูแม็กแล้วก็เบาะเบาะปรับไฟฟ้าอ่าเบาะปรับไฟฟ้ากุญแจเป็นรีโมท พวงมาลัย multifunction นะปุ่ม push start โอ้โห ก็คือ ZP มันท็อปอ่ะอ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์เดี๋ยวไม่เชื่อว่าไมล์แค่สองหมื่นนี่ท่อซิ่งอีกเดี๋ยวฟังเสียงท่อดูเลขไมล์ก่อน แอร์เย็นไหมร้อน สองหมื่นสี่พัน โลนะครับไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลฟังท่อนิดนึง อ่าพอได้ฟังสนอหูเดี๋ยวดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยไหม ZP มาดูรถรับประกันเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกามาดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้สตาร์ทนะนี่สตาร์ทนี่เครื่อง สามพัน นะ อ่ามาดูเพจก่อน เพจเดิมนะครับเพจเดิมหมุดเดิมหมุดสั้นนะครับล้วงเข้าไปนี่หมุดสั้นนะอ่าน็อตรองแก้มเดิมไหม
เดิมครับ
เดิมครับผมฝากระโปรงเดิมไหม
เดิมครับ
อ่าน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวชักก้านน้ำมันเครื่องควันพุ่งไหม
พุ่งครับ
อ่าเฮ้ยไม่พุ่งดิไม่พุ่งเฮ้ยถ้าพุ่งก็เครื่องพังสิครับนะครับเครื่องเดิมๆเลยเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวฟรีดาวน์กับราคาขาย แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่า แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับบักนารอ บักหนารอคนนี้เท่านั้น เอาส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาท เหลือขาย แปดแสนเก้าพัน มักบ่มัก
มักเลยครับ
ชอบบ่ชอบ
ชอบครับ
อยากจัดบ่
อยากจัดครับ
เอาเปล่ามาซื้อครับพี่น้องครับ เสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้านค่างวดหมื่นเดียวส่งฟรีทั่วไทยเท่านั้น แจ๋ว